สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณ FC เพื่อนบ้านสปปลาวอิตาลีและก็สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ทุกๆประเทศที่มีคนไทยไปอาศัย แล้วก็เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายแล้วก็กดติดตามให้ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเนาะนะคะ เจ้าของผู้สูญเสียเนาะนะคะ ที่เราได้ไปเห็นในการนำเสนอข่าวของเขา โดยการเอามาโต้แย้งกับคนในหมู่บ้านเขานั่นแหละเนาะรวมถึงลุงป้าด้วยแหละค่ะ ที่มีการเอาภาพเพิ่มเด็กของเด็กๆออกมา บอกว่าตัวเองก็เลี้ยงดูทุกๆคนที่เข้าไปอยู่ในบ้าน แล้วก็บอกว่าทำไมพ่อแม่ที่บอกว่าตัวเองเลี้ยงลูกได้ทำไมปล่อยให้มาอยู่บ้านเขาถึง4 ทุ่มอะไรประมาณนี้นะคะ คือคนทางภาคอีสานหรือที่ชนบทนะคะ หรือเมืองไทยเรานี่แหละค่ะ เวลานะคะ6 โมงกว่าๆเนี้ยมันก็เริ่มมืดแล้ว1 ทุ่มมันก็คือสนิทนะคะ มืดจนมองอะไรไม่เห็นแล้วค่ะ1 ทุ่ม อย่าไปบอกว่า4 ทุ่มเลย ไม่มีพ่อแม่คนไหนหรอกค่ะ ที่ตามชนบท เขาจะให้ลูกเขาไปอยู่บ้านนะคะ เพื่อนยันถึง4 ทุ่มทั้งๆที่เด็กยังไม่ได้โตเป็นหนุ่มค่ะนะคะ เพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือเด็กๆยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะทุกคน พ่อแม่ทุกคนจะไม่มีทางให้ลูกไปอยู่ยัน4 ทุ่มแน่นอน ถ้าทุ่ม2 ทุ่มโอเค ไปเล่นกับเพื่อน ไปนั่งดูทีวี ไปนั่งดูโทรศัพท์อะไรพวกนี้ คนนะคะ ชนบทเขาสามารถปล่อยให้ลูกไปนั่งเล่นกับเพื่อนๆเขาได้2 ทุ่มไม่เกินนั้นแหละค่ะ ที่เหลือเขาต้องให้ลูกเขากลับมาบ้าน เพื่อมาอยู่บ้านและนอนนะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะให้ลูกตัวเองไปอยู่3 ทุ่ม4 ทุ่มนะคะ และสิ่งที่นะคะผู้เป็นแม่พูดมานะคะ ผู้ที่ออกมาพูดนำคลิปออกมาพูดนั่นแหละค่ะว่าเขาปล่อยให้ลูกหลานไปอยู่ยัน4 ทุ่มไปเก็บมาจากไอ้สวนป่ามันอะไรพวกนี้คือไปเอามาจากป่ามันมาดูแลให้เนี่ย ถ้าภาพนั้นนะคะที่ถ่ายออกมานะมันสามารถดูวันเวลาและก็อันนี้ได้นะคะ ว่าภาพนั้นเราถ่ายเมื่อไหร่ วันเวลามันจะบอกในภาพนั้นแหละค่ะ ถ้าโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะคะ แล้วภาพที่เอาไปลงไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ Facebook เมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่อาจจะยังไม่รู้จัก YouTube กันใช่ไหมคะ อาจจะรู้จักแต่ Facebook นะคะ ก็จะลงใน Facebook นั่นแหละ หรือว่าอะไรที่เด็กๆเขาเล่นกันนะ เขาก็จะมีวันเวลาบอกหมดแล้วค่ะว่าช่วงที่เขาเล่นกันน่ะมันจะเป็นเวลาเท่าไหร่เชื่อได้เลยนะคะ ถ้าท่านทนายเอาคลิปเหล่านั้นไปให้ตรวจสอบน่ะมันต้องรู้วันเวลา ในภาพนั้นแหละค่ะ เชื่อมั่น 1,000,000%นะคะถ้าเด็กขนาดนั้นอายุขนาดนั้นน่ะ พ่อแม่บ้านไหนไม่ปล่อยให้ลูกไป4 ทุ่มหรอกค่ะนะคะก็ขอให้พูดความจริงบ้างเนาะนะคะความจริงที่เราพูดน่ะ ออกไปต่อให้ค้นแค่ไหนมันก็ยังคงเป็นความจริงอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เราโกหก ค้นแป๊บเดียว หลักฐานความจริงของมันจะมายืนยันเลยว่าสิ่งที่เราโกหกไปน่ะมันคือการโกหกนะมันไม่ใช่เรื่องจริง นะคะก็อยากจะบอกนะคะว่า ถ้าคนที่เคยโกหกน่ะ ถ้าได้เริ่มโกหกครั้งแรกน่ะ ครั้งต่อไปก็จะโกหกโกหกอยู่เรื่อยๆ ถ้ายังไม่รู้ปรับ นิสัยตัวเองนะไม่รู้จักปรับนิสัยตัวเองหรือ อะไรของตัวเองเนี่ย มันก็จะติดเป็นสันดานที่ชอบโกหกนั่นแหละค่ะเวลาเราโกหกอะไรออกไปน่ะ ต่อให้คนไม่รู้ในสิ่งที่เราพูด วันหนึ่งคนจะรู้ค่ะความลับไม่มีในโลก เหมือน มายเลิฟเจเจ เคยพูดเสมอแล้วค่ะ แม้แต่ตัวเราพูดกับเราอยู่คนเดียวเราทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย ความลับมันไม่มีค่ะเรารู้อยู่แก่ใจใจเรานี่แหละค่ะรู้ ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะนอนละเมอพูดในสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเองออกมา หรือไม่แน่กำลังนั่งดื่ม สังสรรค์กับเพื่อนๆเนี่ยเมาได้ที่แล้ว ก็จะระบายความในใจของตัวเองออกมาหมดนั่นแหละค่ะ มันถึงบอกว่าความลับมันไม่มีในโลกนะคะ อย่าไปนอนละเมอให้ใครได้ยินล่ะ อย่าไปนอนที่ที่อื่นหรือไปเผลอหลับที่อื่นหรือไปเผลอเมาให้คนอื่นได้ยินความในใจของตัวเองนะคะเพราะนั่นมันคือความจริงจากใต้สำนึกจิตใต้สำนึกของเราที่มีอยู่นะคะมันจะเปิดเผยตัวตนของมันนั่นแหละค่ะว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในใจน่ะมันคืออะไรสิ่งที่เราพูดออกมาแต่ละครั้งมันมีความจริงและความไม่จริงอยู่ในนั้น มันก็จะเปิดเผยออกมาในวันที่เราไม่ได้สตินั่นแหละค่ะนะคะ ในคลิปนี้ลมเริ่มแรงแล้วฝนจะตกแล้วนะคะก็เลยออกมาพูดนะคะ อย่าโกหกหรือว่าใส่ความให้ร้ายใครหากเรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นกรรมติดตัวนะคะติดตัวใช้ในชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้าเลยนะคะ ถ้าคิดและก็อยาก จะหมดบ่วงเวรบ่วงกรรมต่อกันเนี่ย ก็แค่ไม่ไปแซะหรือไม่พูดคำโกหกหรือไม่ไปโต้ตอบเขาถ้าเรื่องจริงที่เราพูดหรือว่าเรามั่นใจในตัวเราเรามั่นใจในคดีที่เรา ฟ้องเข้าไปเนี่ยเรามั่นใจแล้วว่าเราจะชนะ นิ่งๆเงียบๆอยู่บ้านทำ YouTube ก็พูดเรื่องอื่นไปคุยกับ FC ไปในเรื่องที่มันสนุกสนาน ในเรื่องที่มันมีแต่สิ่งดีๆมันก็จะไม่เป็นกรรมติดปากติดใจติดตัวเราไปนะคะ ก็ฝากบอกนะคะด้วยเนาะนะคะกรรมนะคะ ถ้าไม่เชื่อนะคะ ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะเพราะว่ากรรมมันมีจริงๆตัวเราเนี่ยเจอมาเยอะเลยอยากจะเตือนทุกคนแหละค่ะว่ากรรมจากการกระทำกรรมจากคำพูดของเราที่เราพูดออกไปทำออกไปนี่แหละค่ะส่งผลในชาตินี้ค่ะ ถึงมันจะผ่านมา 10-20 ปี แต่กรรมที่เราทำน่ะมันก็ตามมาทันค่ะ ไม่รอชาติหน้านะคะชาติหน้าเราจะเกิดไปเป็นอะไรยังไม่มีใครรู้เลยค่ะเอาชาตินี้ค่ะทำความดีให้ได้บ้าง ต่อให้มันไม่ได้เยอะ แต่มันก็ดีกว่าเราไป ทำสิ่งที่มันไม่ดีนะคะถ้าเราทำแต่ความไม่ดีสิ่งไม่ดีเหล่านั้นมันย้อนกลับมาหาเราได้ง่ายมากนะคะคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้แล้วเนาะนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว <laughs> ก็ฝาก FC ลุงป้าทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจนะคะ มันเหมือนมีแมลงบินเข้าตาด้วย วันนี้เห็นป้าขายของเนาะขายของดีนะคะ ก็ขอให้ขายได้เฮงๆปังๆรวยๆขายได้แบบนี้เรื่อยๆนะคะ ได้ตลอดนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจสนับสนุนให้ TP Skin นะคะ บริษัทมนโอมโฮมซับนี่แหละค่ะ ค้าขายให้เจริญรุ่งเรือง ใครที่มีกำลังก็ฝากสนับสนุนนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะเดือนหน้าก็ต้องไปขึ้นศาลอีกแล้วจะได้มีค่าใช้จ่ายนะคะหรือค่าเดินทาง ค่าทนายนี่แหละค่ะเนาะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้านะคะมาดีพิษของคุณรัชนีรูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะแล้วก็ของยูทูบเบอร์ของ FC ของลุงป้าเนี่ยค่ะทุกๆคนที่ค้าขายทางออนไลน์นะคะ สนับสนุนกันค่ะหากไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดของลุงป้าและก็ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะเท่านี้ก็คือความหวังดีความปรารถนาดีที่เรามีให้กันส่งถึงกันแล้วค่ะก็ฝาก ด้วยแล้วกันนะคะคลิปนี้ก็เจอกันประมาณนี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ